带带一个
อันนี้เราเดินทางกับสายการบิน China Airlines ค่ะ ก็คือลำนี้เลย เราจองผ่าน trip dot com นะคะ ซึ่งก็จะเป็นโปรของทั้งตั๋วเครื่องบินไปกลับรวมกับโรงแรม ซึ่งราคานี้นะคะจะรวมกับการเลือกที่นั่งแล้วด้วย
มีหูฟังให้ด้วย อันนี้เป็นข้าวผัดไก่ ว้าว ผัดไทยน่ากิน โอ้ย สี่ร้อยบาท
อืม
นี่ไง คุณพร้อมสำหรับ lucky draw ไหมคะ
พร้อมนะครับ See you enjoy trip See you
ได้
อืม
ขอให้วันได้
Loading <laughs> ไม่ได้เหมือนกัน
เราก็ลงมาชั้นล่างนะคะ มา เอ็ม อาร์ ที เพื่อไปไทเป Main Station ต่อ เรายังไม่ได้ซื้อ Easy Card นะ เพราะว่าจะไปหาซื้อที่ Ximending จะได้ลายน่ารักน่ารักเนาะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะซื้อแค่ตั๋วขาเดียวไปก่อน แล้วก็จะซื้อจากตรง Single Journey หรือจะไปซื้อจากเจ้าหน้าที่พนักงานก็ได้
โอเคครับ
โอเค
โอเค
อืมอันนี้เข้ามานี่มุมแรก อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะหนังสือเนาะ โต๊ะแต่งหน้าหรืออะไรก็ตาม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตียง อันนี้เราได้ห้องที่มีหน้าต่างเหรอ
อืม
ตอนแรกอะคิดว่าจะได้ห้องที่แบบ ที่อยู่ใต้ดิน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ชั้นวางเสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เซฟด้วย อันนี้ที่ เออ ห้องอาบน้ำกับห้องเข้าห้องน้ำ
อืม
โอเค ทัวร์แบบไวๆ ก็ไม่ได้มีหน้าต่างนะห้องเนี้ย ก็คือแค่ หรือว่าเรียกว่ามีหน้าต่าง ปกติถ้ามีหน้าต่างก็คือเปิดได้ปะ แต่อันนี้มันเป็นแค่แบบนี้ก็จะเป็นห้องที่แบบไม่ได้อยู่ใต้ดิน
อืม
ถ้าใต้ดินก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เป็นม่าน อันนี้อุปกรณ์ที่เขามีให้ก็จะมี ผ้าเช็ดตัว แชมพูสบู่ต่างๆ แล้วก็มีไดร์เป่าผมด้วย ผ้าเช็ดหัว แล้วก็ปลั๊กแบบ universal เป็นแบบ เป็นเหมือนบ้านเราก็คือเป็นสามรู ไฟหัวเตียง
โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงย่านจิมซาจุยนะฮะ ในประเทศฮ่องกงนะฮะ
ไม่ใช่จ้า
ก็
ตอนนี้เราอยู่ย่าน Ximending นะคะก็คือเดินออกมาจากโรงแรมนิดนึงก็มาถึงแล้ว
นี้ก็มีร้านหม่าล่านะครับ ที่สถานีชาว
จริงๆ ตอนแรกก่อนมาเราจองซินหม่าล่าไว้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันเกินเวลาแล้วเนาะ พอมาถึงมันเกินเวลาที่จองไว้แล้ว ก็เลยอดทานไปเนาะ แล้วแอบไปส่องแต่ละร้านคือเต็มมากทุกคน เลยไม่ได้กินเลย ต้องเลื่อนเป็นวันอื่นแทน
ครับ อืม เออชีสอีเกอร์ อ่า
ไหนดูหน่อย
นี่
สั่งอะไรมาบ้างคะ
ก็จะมีไส้ชีสกับไส้ไส้ชีสกับไอหมู กะเพราหมู
อันไหนคือกะเพราหมูอันไหนคือชีส
นี่น่าจะเป็นชีส อืม
หมอบอกให้ดูเลขเพราะว่าอ่านไม่ออก
เออ อืมใช่แล้วก็จะวิธีการสั่งของเราก็คือเราจะดูว่ามันคืออะไร นะฮะ เอออันนี้ก็สั่งไปสามสี่อย่าง อืม
มีอะไรมาบ้าง
นี่ มันจะมีเป็น เนื้อวัว แล้วก็จะมีเป็นเครื่องใน แล้วก็มีเป็นเบคอนพันผักโขม แล้วก็อันนี้ก็คือ อะไรวะมาไงเนี่ย ที่อะไรวะ
<laughs> ไหนดูหน่อย
ไม่รู้ แถมมั้งอ๋อหนวดปลาหมึก
อ่าเออหนวดปลาหมึกน่าจะอร่อย
เออหนวดปลาหมึก อืม มันก็อร่อยนะแต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
เดี๋ยวอ่ะ
ฮะอร่อยไหม อืม อืมมันออกเค็มๆใช่ไหมออกเค็ม
โอเค
Number.
โอเค เซเว่นคิตตี้ นี่มีแบบของไทยเลย อืม
多少ครับ ครับ
อันนี้คืออะไรคะไส้กรอกไส้กรอกย่าง
เออเป็นไส้กรอกสูตรไต้หวันไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
ร้อนแน่นอน ร้อนไหม
อืมอร่อยมาก
ตอนนี้เวลาประมาณเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ รอไก่ ไปกินเพิ่มที่ห้อง ไม่ใช่ไก่สิสุดท้ายเราก็ เราสั่งข้าวผัดหมูเนาะ ข้าวผัดหมูแล้วก็ ถั่วตัดเอาลองลองไปดู นี่เป็นข้าวผัดหมู ข้าวผัดหมู แล้วงูอ้วนกินเป็นไงบ้าง
อืมนางดู ไม่ยอมไม่อยู่
อืม อืมมันกรอบดีนะ
อืม
ปกติอะเขาไม่ชอบกินเต้าหู้
อืม
แต่อันนี้ก็คือกรอบๆแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นของเต้าหู้เท่าไหร่
อืม
ใช้ได้
อืม
ต่อไปลองถั่วตัด อืมถั่วตัดก็ใช้ได้ อืมกรอบๆอืมใช้ได้
โอ้
อืม อันนี้ไข่ตุ๋นเหรอคะ
อืม
ที่ตักมาจากเซเว่นเมื่อกี้
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวผัดหมูเมื่อกี้เนาะก็คืออร่อยเนาะ
อืม
เหมือนของจีนที่อ้วนไปอยู่จีนมาเลยใช่ไหม
อืมใช่
คุณหมิงอะเหรอ
อืม
ชานมก็อร่อยนะ ราคา แปดสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน
อืม
นี่คือมิสเตอร์เจมส์นะคะ ก็คือเป็นคนที่เราจองขับรถ one day trip มานะคะ เราจองกับ ที เอส ที ไต้หวันนะคะ จองแบบ สิบ ชั่วโมง สี่ ที่นั่ง ราคา สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน เราก็จะมี list สถานที่ไว้เนาะว่าอยากจะไปที่ไหนบ้างให้มิสเตอร์เจมส์
อ่า
พาไป
if if time not enough.
ตรงนี้จะเป็นที่ที่เขาแวะเพิ่มให้นะคะ ก็คือเป็นที่ที่เขาแนะนำ อันนี้ก็จะลมแรงมากตอนที่ไปเพราะฝนใกล้จะตกแล้ว
อันนี้ปูพี่มอสแอบจิกไปแล้วเมื่อกี้ น่ากินอยู่นะ ก็คุ้ม ก็คือเหมาะแบบว่าน่าจะเป็นร้านอาหารครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม
กุ้ง
อืม
อุ้ยดูอร่อยอยู่นะคะ อร่อยปะ
อืม อืม อืมได้
อ้วนเหนื่อยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไปได้ ฮะเออเฮียเดินขึ้นมา อันนี้
บรรยากาศดีมากเลย
อืม
I'm so lonely
อืม
ได้ไหม
<laughs> แย่อะไรอยู่อยู่โดนถีบเลย
<laughs> มันอากาศมันทำให้ lonely
อืม
Yeah, you need?
อืมซื้อตั๋วก่อน
Alright. Okay, you keep it.
โอเค
เฮ้ยณจุดๆนี้ไม่ไหวยังได้อีกหรือ
เราเสียตังค์ร้อยห้าสิบมาแล้วนะคะ เราจะต้องไป
นะครับเราก็มาถึง ซันโตซา อืม เอ่อ
Signature Brown Sugar Boba Milk
this one with I
เก้าสิบบาท อันนี้ Signature Brown Sugar
ข้าวกล่องหนึ่งน้ำซุปหนึ่ง
โอเค
ข้าวอันไหนนะคะ
เอาผักไหม
ผักไม่เอาครับเอาแพ้รอบนอกร้านก็ได้
อันนี้น่าจะเป็นแบบ fish ball fish ball
อืมมีลูกชิ้นปลา
อืม
อันนี้ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นข้าวหน้าหมูตุ๋นอะไรของเขาสักอย่างกับพวกผักผัก
ข้าว หมู หมูตุ๋นหรือหมูกรอบไม่รู้เดี๋ยวต้องลองชิม
อืม ห้าสิบห้าสิบ
ได้เห็นไหมนี้
อืม ใช่ครับ เออ โอเค
เป็นไงอร่อยไหมว่าน
อืมอร่อย
ได้แชมป์เยอะมาก
Chinese okay.
อืม uh, are you having it?
Uh, what is the most famous?
Uh, this one is number two, honey sunny cake.
โอเค
And this one is
อ๋อ
tea.
อืม
那个 lemon cake，然后这个是 pineapple pastry
อืม
อืม
number six.
โอเคเขามีให้ลอง
จะเริ่มจากไหนก่อนอันนี้ honey ใช่ไหม
อันนี้คือ Honey Sunny Cake
honey โอเค
อืม มันอร่อยอ่ะ
อืม
เป็นแบบสับปะรดข้างในปะ
อืม
เอ้ยเป็นน้ำผึ้งข้างใน Honey
อืม
lemon cake คืออันไหนคะ
อืม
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 อร่อยเหมือนกัน <laughs> อร่อยหมดทุกอย่างเลย
อืมมันออกว่ะ
อืม
อืม
นุ่มๆแต่ไม่ได้เปรี้ยวเยอะ
อืม
ว่าไม่ค่อยชอบหรออืม
อืม
นั่นน่ะนะนี่เหรอ pineapple parsley ที่มัน
อืม
นี่ไงได้ได้รางวัล ได้รางวัล
อืม
pineapple ที่เขาบอกเมื่อกี้
อืม
โอ้โอ้โอ้อร่อยไหม
อืมอร่อย
Okay, three box, one box, one bag. Okay.
Thank you.
<laughs>
อืม
สามสามกล่องไอพาร์ท
อ่า Easy Card
โอเค อันนี้ไอพาร์ทอันนี้ไอพาร์ท
อืมนี่พาร์ทเหรอ อืมก็สวยนะ
นี่ไอพาร์ท
อืม
ไอพาร์ท
เอากว้างดิ อื
Easy Card อ้ายน่ารัก
มลายเดียวกัน